สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มเรามาสาธิตวิธีการใช้สื่อนะครับ สื่อของเราครับจะเป็นในเรื่องขององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับ องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับจะเป็นอยู่สองส่วนนะครับ จะเป็นในเรื่องของซอฟต์แวร์และก็ฮาร์ดแวร์นะครับ มันจะเป็นสองส่วน แล้วก็วิธีการเล่นนะครับ เราจะมีบัตรคำเตรียมให้นะครับ จะเป็นบัตรคำนะครับ จะเป็นในเรื่องของซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์นะครับ สมมุติว่าเราหยิบบัตรคำมาอันหนึ่งนะครับ สมมุติว่าจะเป็นในเรื่องของคีย์บอร์ด ผู้เล่นนั้นสามารถคิดวิเคราะห์ได้ว่าคีย์บอร์ดนั้นจะเป็นซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ สมมุติว่าคีย์บอร์ดผู้เล่นนั้นคิดว่าเป็นฮาร์ดแวร์ เราก็ใส่ในช่องฮาร์ดแวร์นะครับ เราจะทำแบบนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ครับ วิธีการเล่นก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ